พระพุทธเจ้าห้ามภิกษุฉันเนื้อ10 ชนิดมีอะไรบ้างไปดูกัน ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 5 พระวินัยปิฎกเล่มที่ 5 มหาวรรคภาค 2 ได้กล่าวถึงเรื่องเนื้อ10 ชนิด ที่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุฉัน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ กล่าวถึงครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีนั้น สมัยนั้น อุบาสกสุปิยะและอุบาสิกาสุปิยา เป็นผู้เลื่อมใสบำรุงพระสงฆ์อยู่ในพระนครพาราณสี วันหนึ่ง อุบาสิกาสุปิยาไปยังอารามวิหารทุกแห่ง และเรียนถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปใดอาพาธและอยากให้นำอะไรมาถวาย ภิกษุรูปหนึ่งดื่มยาถ่ายและได้บอกอุบาสิกาสุปิยาว่าต้องการน้ำเนื้อต้ม อุบาสิกาสุปิยารับคำว่าจะนำมาถวายเป็นพิเศษ เมื่อกลับเรือนจึงสั่งชายคนรับใช้ให้ไปหาซื้อเนื้อสัตว์ แต่เขาหาซื้อทั่วเมืองก็ไม่มีจึงได้กลับไปบอกอุบาสิกาสุปิยาว่าไม่มีเนื้อสัตว์ขายเพราะวันนี้ห้ามฆ่าสัตว์ อุบาสิกาสุปิยาจึงวิตกว่าภิกษุอาพาธรูปนั้นเมื่อไม่ได้ฉันน้ำต้มเนื้อ อาจจะอาพาธมากขึ้นหรือถึงมรณภาพได้ การที่เรารับคำแล้วไม่จัดหาไปถวายนั้นเป็นการไม่สมควร เมื่อคิดดังนี้จึงได้หยิบมีดหั่นเนื้อมาเชือดเนื้อขาของตนเองส่งให้หญิงคนรับใช้ สั่งให้ต้มเนื้อนี้แล้วนำไปถวายภิกษุรูปที่อาพาธ และถ้ามีผู้ใดถามถึงก็ให้บอกว่าเธอป่วย แล้วเอาผ้าห่มมาพันที่ขา แล้วกลับเข้าไปในห้องนอน เมื่ออุบาสกสุปิยะกลับถึงเรือน อุบาสิกาสุปิยาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทราบ อุบาสกสุปิยะล่าเริงดีใจว่า สุปิยามีศรัทธาเลื่อมใสถึงแก่สละเนื้อของตนเอง แล้วสิ่งอื่นใดทำไมนางจักให้ไม่ได้เล่า จากนั้นอุบาสกสุปิยะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วอาราธนาไปรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปสู่เรือนของอุบาสกสุปิยะแล้วไม่เห็นอุบาสิกาสุปิยาจึงตรัสถาม เมื่อทราบความว่านางป่วยจึงรับสั่งให้พามาเฝ้า ทรงเห็นแผลใหญ่ที่ขาของนางและด้วยอานุภาพของพระพุทธองค์ เนื้อขาที่หายไปนั้นก็กลับเต็มดังเดิม จากนั้นเมื่อเสด็จกลับไปจึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุรูปไหนขอเนื้อต่ออุบาสิกาสุปิยา ภิกษุรูปนั้นได้ทูลรับต่อพระผู้มีพระภาคว่าตนเป็นผู้ขอ แล้วเขาได้นำมาถวายและฉันแล้วโดยไม่ได้พิจารณา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงติเตียนว่าการกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ครั้นแล้วทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายเรื่องการฉันเนื้อสัตว์ดังนี้ 1. ห้ามฉันเนื้อมนุษย์ ด้วยเหตุแห่งอุบาสิกาสุปิยา มีศรัทธาเลื่อมใสภิกษุถึงแก่สละเนื้อของตนเองนำไปต้มถวายแก่ภิกษุผู้อาพาธ จนตัวเองต้องเจ็บป่วย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายบรรดาคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสมีอยู่เขาสละเนื้อของเขาถวายก็ได้ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงฉันเนื้อมนุษย์รูปใดฉันต้องอาบัติทุลใจอันหนึ่งภิกษุยังไม่ได้พิจารณาไม่พึงฉันเนื้อรูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 2. ห้ามฉันเนื้อช้างในสมัยนั้นช้างหลวงล้มลงหลายเชือกและเมื่ออัตคัดอาหารประชาชนพากันบริโภคเนื้อช้างและถวายแก่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเมื่อภิกษุฉันเนื้อช้างประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าช้างเป็นราชพาหนะ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบคงไม่ทรงเลื่อมใสต่อภิกษุเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงฉันเนื้อช้างรูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 3. ห้ามฉันเนื้อม้าสมัยต่อมาม้าหลวงตายมากและเมื่ออัตคัดอาหารประชาชนพากันบริโภคเนื้อม้าและถวายแก่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเมื่อภิกษุฉันเนื้อม้าประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าม้าเป็นราชพาหนะ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบคงไม่เลื่อมใสต่อภิกษุเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงฉันเนื้อม้ารูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 4. ห้ามฉันเนื้อสุนัขสมัยต่อมาถึงคราวอัตคัดอาหารประชาชนพากันบริโภคเนื้อสุนัข และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุทั้งหลายฉันเนื้อสุนัข ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ฉันเนื้อสุนัขเล่าเพราะสุนัขเป็นสัตว์น่าเกลียดน่าชังพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงฉันเนื้อสุนัขรูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 5. ห้ามฉันเนื้องูสมัยต่อมาถึงคราวอัตคัดอาหารประชาชนพากันบริโภคเนื้องูและถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุทั้งหลายฉันเนื้องู ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร จึงได้ฉันเนื้องูเล่า เพราะงูเป็นสัตว์น่าเกลียดน่าชังรวมทั้งพญานาคชื่อสุปสะก็เข้าไปทูลขอว่าอย่าฉันเนื้องูพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้องู รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 6. ห้ามฉันเนื้อราชสีห์สมัยต่อมา พวกพรานฆ่าราชสีห์แล้วบริโภคเนื้อราชสีห์และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต พวกภิกษุฉันเนื้อราชสีห์แล้วอยู่ในป่า ฝูงราชสีห์ฆ่าพวกภิกษุเสียเพราะได้กลิ่นเนื้อราชสีห์พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อราชสีห์รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 7. ห้ามฉันเนื้อเสือโคร่ง สมัยต่อมา พวกพรานฆ่าเสือโคร่งแล้วบริโภคเนื้อเสือโคร่งและถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต พวกภิกษุฉันเสือโคร่งแล้วอยู่ในป่า เหล่าเสือโคร่งฆ่าพวกภิกษุเสียเพราะได้กลิ่นเนื้อเสือโคร่ง พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อเสือโคร่ง รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 8. ห้ามฉันเนื้อเสือเหลือง สมัยต่อมา พวกพรานฆ่าเสือเหลืองแล้วบริโภคเนื้อเสือเหลือง และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต พวกภิกษุฉันเนื้อเสือเหลืองแล้วอยู่ในป่า เหล่าเสือเหลืองฆ่าพวกพระภิกษุเสีย เพราะได้กลิ่นเนื้อเสือเหลือง พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อเสือเหลือง รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 9. ห้ามฉันเนื้อหมี สมัยต่อมา พวกพรานฆ่าหมีแล้วบริโภคเนื้อหมี และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต พวกภิกษุฉันเนื้อหมีแล้วอยู่ในป่า เหล่าหมีฆ่าพวกภิกษุเสีย เพราะได้กินเนื้อหมี พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อหมี รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 10. ห้ามฉันเนื้อเสือดาว สมัยต่อมา พวกพรานฆ่าเสือดาวแล้ว บริโภคเนื้อเสือดาว และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต พวกภิกษุฉันเนื้อเสือดาวแล้วอยู่ในป่า เหล่าเสือดาวฆ่าพวกภิกษุเสีย เพราะได้กินเนื้อเสือดาว พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อเสือดาว รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ